มาแกะกล่องกันดีกว่า จากที่ไอ้นี้นะ เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปดูเขารีวิว อ่า ที่ก่อนหน้านี้ที่ที่มีความฮิตอะ ไอตัวเคสของ Apple Watch ที่จะมีความหรูหราที่เหมือนกับคุณพิธาเขาใส่อะของอะไรนะ Golden Concept ปะ เออสวยงามดีแต่ราคาไปไกลมาก สามหมื่น สี่หมื่น แล้วก็เราไปเห็น รีวิวอันนึงที่เขาบอกว่า เฮ้ย มันมีแบรนด์ที่ราคาถูกด้วยนะ แล้วก็คุณภาพก็ พอใช้ได้ ถ้าใช้คำว่าพอใช้ได้เนาะ ด้วยความที่เราปัญญาเราคงไม่ถึงอะนะ <laughs> เราก็เลยลองสั่งมาดู เดี๋ยวเรามาลองแกะก็มาใส่กันดีกว่า อันนี้เราสั่งผ่าน TikTok นะคนละด้าน มันเป็นของ นี่ Richman กล่องสวยนะ แต่ว่ามันดูลอกๆไงไม่รู้เนาะ ก็แอบหรูนิดนึง แต่ก็ไม่ได้หรูเท่า Golden Concept หรอก นะ แต่ ก็โชว์หน่อยที่เราสั่งมา แบบนี้ ในกล่องก็มีไอ้นี่อะไรนะ ไขควงนะ ก็มีไขควงให้ อ๋อมี น็อตตัวน้อยๆอยู่สามตัว วางไว้ก่อนกลัวหาย แล้วมันมีอันนี้อันหนึ่งอ่ะ ไม่แน่ใจไว้ทำอะไร ก็ มีคู่มือ อ๋อบอกว่าให้ใส่ยังไง มีแค่นี้เลย ให้ใส่ซิลิโคน แล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็ขันน็อต แค่นี้เลย ได้วะ กล่องมีแค่นี้เลย อันนี้ไม่มีอะไร ก็ สวยไหมสวยนะ งานดี ตรงนี้ เป็นคำว่าโอม ใช้ได้อยู่นะ คมไหมก็ไม่ไม่คมนะพอพอใช้ได้อยู่ เออ เดี๋ยวลองดู อ๋อเขาบอกให้ปิดเครื่องเราถอดสายเก่าออกก่อน ก็ปิดเครื่อง ต้องขันก่อนนะ มองก็ไม่ค่อยเห็น แก่แล้ว ตายแล้ว ต้องดูใกล้ ลุกไหม ยังยังยัง เราต้องไข แบบนี้สี่ข้าง แต่แต่แต่ กลัวขันขันมาแล้วมันเป็นรอยนะเนี่ย โอเค ออกไหม อ่ะออกมาหนึ่งตัวโอ้น่ากลัวว่ะน็อตตัวนิดเดียวเอง ถูกไหม ยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียบร้อย แหมสองตัว จากนั้นมันมีอะไรน็อตแค่สามตัวเอง สามตัว โอเคสี่ตัว อ๋อ แกะออกมาแล้วตรงนี้มันมีซิลิโคน รองข้างใน อ่ะฮะแล้วเขาก็ให้เอา อันเนี้ย ใส่กับซิลิโคน กันรอย อ่าแล้วก็เอา อันนี้ไว้ข้างใต้ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่าแล้วก็ประกบเข้าไป นี่ อ๋อ เข้าใจแล้วเขาอันนี้เอาไว้ หยิบน็อตนี่เอง อันนี้ที่เขาให้มาเอาไว้หยิบน็อต โอเค ตัวที่สอง ความยากคือ สายตาไม่ดีแล้ว โอ้ยยา สีที่สั่งมาจะเป็นสี เอ่อ เขาเรียกว่านะ หน้าดำ โรสโก สายดำ <laughs> มันมีหลายสีอยู่นะ ตอนที่ ที่ไปหาก็คือ ใส่ชื่อ Richman Richman ใน TikTok แล้วก็ เขียนว่าอะไร Apple Watch Case แล้วก็เราก็จะเจอ ครับ เหมือนบางสีก็หมดไปแล้วนะ กระแสมันคงแรงหรือเปล่าไม่รู้ งานเขาก็ใช้ได้นะ ราคาถูกกว่า Golden Concept สิบเท่า นี่จะได้มาประมาณ สองพัน กว่าบาท โอเค เหลืออีกอันนึง เสร็จแล้ว อุ๊ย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  โอเค หวานปะเนี่ย อืม เรียบร้อย อ่ะ เรามาใส่กัน เสร็จแล้ว งานดีอยู่นะ เดี๋ยวเรามันบูตกันเดี๋ยวหาหน้าปัด ที่มันเข้ากัน โอ้ เออ เอ้ยอย่างนี้เข้าดี ได้อยู่นะครับ สวยอยู่สวยอยู่ โอเคเลย อ่ะ จะจบการ unbox ของเราเท่านี้ เดี๋ยวถ้าถูกใจ สั่งซื้ออื่นมาอีก <laughs> ราคา จับต้องได้ครับ ที่ได้มา สองพัน กว่าบาท โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้ามีสีใหม่เดี๋ยวเอามาอวดใหม่ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ